ฉัตรขวัญอ่านให้ฟังนิยายเสียง วันนี้เรื่องเกี้ยวรักเจ้านายมาเฟีย บทที่ เจ็ดจุดหนึ่ง อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ บทที่เจ็ด เอาตัวรอด หญิงสาวหน้าหวานได้สติอีกครั้ง ค่อยๆลืมตาขึ้นมามองสภาพแวดล้อม ยังคงรู้สึกปวดตัวและปวดกระบอกตา เพราะแสงแดดที่สาดลอดผ่านหน้าต่างไม้ซี่ พอรับรู้ได้ว่าไม่ได้อยู่ในป่าอีกต่อไป เธอค่อยๆหยัดตัวขึ้นนั่ง แล้วลืมตาอย่างเต็มที่ เห็นว่าตัวเองอยู่ในห้องห้องหนึ่ง ที่มีกลิ่นยาแรงมากฉุนกึกในจมูก เมื่อก้มลงสำรวจก็พบว่าตัวเองอยู่ในชุดใหม่เรียบร้อยแล้ว ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เบกกี้พยายามนึก ก่อนที่จะหมดสติไป เธอได้ยินเสียงเดินของใครบางคน แล้วจากนั้นก็ไม่รับรู้อีกเลย ตื่นมาอีกทีก็ไม่อยู่ที่นี่ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นที่ไหน รู้สึกตัวแล้วเหรอ เบกกี้หันไปมองตามเสียง เห็นเป็นสุภาพสตรีที่แต่งกายทะมัดทะแมง ในมือมีอ่างขนาดเล็กที่ควันยังพวยพุ่งอยู่ หล่อนถือมันมาวางไว้ข้างเตียงแล้วทำท่าจะนั่ง หญิงสาวหน้าหวานจึงขยับตัวตั้งท่าจะสู้ พอไม่รู้ว่าหล่อนเป็นใคร ฉันเป็นหมอค่ะ วางใจได้ที่นี่ไม่มีอันตราย ท่าทางที่เป็นมิตรทำให้เป็กกี้คลายกังวลลงเล็กน้อย แต่ก็ยังไม่วางใจ พอไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหน ทุกอย่างมันแปลกตาไปหมด ไม่คุ้นเคยเลยสักนิด คุณเป็นคนช่วยฉันเหรอคะ อืม ฉันไปเก็บสมุนไพรในป่า และบังเอิญเจอคุณกลางทาง เห็นท่าไม่ดีเลยพามาพัก ที่นี่เป็นหมู่บ้านกลางป่า สิ่งอำนวยความสะดวกมีไม่มากนัก ฉันเป็นแพทย์อาสามาลงพื้นที่ อยู่ที่นี่ได้สักพักแล้วค่ะ หญิงสาววางอ่างน้ำลงข้างเตียง แล้วนั่งลงสำรวจอาการของคนบนเตียง ขอบคุณที่ช่วยนะคะ คุณ ฉันชื่ออัญญาค่ะ เป็นแพทย์อาสาเคลื่อนที่ เธอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการ ส่งรอยยิ้มให้คนบนเตียงอย่างเป็นมิตร เพื่อให้คนบนเตียงวางใจ ที่นี่ที่ไหนล่ะคะคุณอัญญา การไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหน มันไม่ทำให้ความกังวลเบาบางลง เธอวิ่งหนีแล้วโดดน้ำตกลงมา อยู่ในป่าที่ไม่คุ้นเคย แล้วจู่ๆก็โผล่มานอนบนเตียง อยู่ในห้องของกระท่อมที่เหมือนสร้างเอาไว้อยู่ชั่วคราว หมู่บ้านในป่าลึก ตะเข็บชายแดนเอสเรียค่ะ คุณหมออธิบายขณะที่กำลังผสมยาให้คนไข้เฉพาะกิจ ปกติแล้วไม่ค่อยมีคนแปลกหน้าเข้ามาในหมู่บ้านเพราะอยู่ในป่าลึก ชาวบ้านส่วนใหญ่เก็บของป่า และหลายๆคนก็ทำเรื่องผิดกฎหมาย เพราะที่นี่เป็นเขตแนวตะเข็บชายแดน ซึ่งชาวบ้านที่นี่มักป่วยเป็นไข้ป่าตาย เพราะห่างไกลจากพื้นที่ชุมชน การแพทย์เข้าถึงยาก เธอเลยสมัครมาเป็นอาสา มาตรวจสุขภาพให้กับผู้คนในหมู่บ้านแห่งนี้ ฉันขอยืมโทรศัพท์หน่อยได้ไหมคะ เป็กกี้คิดว่าป่านนี้ที่บ้านคงเป็นห่วงแย่แล้ว ไม่รู้ข่าวไปถึงหูของลูวิสหรือยัง แต่ที่รู้ๆบิดาของเธอน่าจะรู้เรื่องจากการรายงานของเซอร์เกรย์ ที่นี่ไม่มีสัญญาณมือถือค่ะ เพราะห่างไกลจากชุมชนมากเหลือเกิน จึงไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ แต่โชคดีที่ยังมีไฟฟ้าเข้าถึงเมื่อหลายปีก่อน มีหน่วยงานเอกชนเข้ามาติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ จึงทำให้หมู่บ้านแห่งนี้มีไฟฟ้าใช้ ส่วนน้ำประปาไม่มี จะต้องเดินไปตักที่ลำธารมาใช้เอง แล้วฉันจะติดต่อที่บ้านได้ยังไงล่ะเนี่ย โอ๊ะ พอจะขยับท่าก็รู้สึกเจ็บร้าวไปทั้งตัว เจ็บยิ่งกว่าที่กระโดดลงมาเสียอีก เหมือนร่างกายเธอมันแตกเปรี้ยไปทุกส่วน เบกกี้เพิ่งรู้ตัวเองว่าร่างกายระบมมาแค่ไหน ตอนกระโดดลงมาโดนแรงน้ำปะทะจนตัวชาไปหมด กระทบกับหินไม่รู้กี่ก้อนตอนลอยลงมาตามกระแสน้ำ พอตื่นขึ้นมาครั้งนี้เลยคิดว่าสิ่งที่เจอมาค่อนข้างสาหัส หากหมออัญญาไม่บังเอิญผ่านมา คงเป็นช้ำในตายกลางป่าไปแล้ว อย่าเพิ่งขยับเลยค่ะ ร่างกายคุณถูกกระแทกหลายจุด ต้องใช้เวลาในการรักษาตัว เอ่อ ฉันอยู่ที่นี่กี่วันแล้วคะ แล้วนั่นอะไรหรอ เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าไม่รู้วันรู้คืน ไม่รู้นอนไปนานแค่ไหน แล้วเมื่อหันไปมองหมออัญญา เห็นเธอกำลังเคี่ยวอะไรสักอย่างอยู่ในอ่างเล็กที่ถือมาด้วย ยังมีควันพวยพุ่งอยู่เล็กน้อย คุณหลับไปสองวันค่ะ อันนี้คือยาสมุนไพรแก้ช้ำในได้ ฉันต้มมาให้คุณดื่มค่ะ อยู่ที่นี่พักฟื้นร่างกายไปก่อนนะคะ แล้วค่อยคิดเรื่องกลับบ้าน อัญญาเป็นแพทย์แผนปัจจุบันแต่ก็มีความรู้เรื่องยาโบราณ เธอสนใจการใช้สมุนไพรในการทำยารักษาโรคจึงเรียนควบคู่กันมา เพราะตั้งใจว่าจะเป็นแพทย์อาสาในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งหลายๆ ครั้งอาจไม่สะดวกในการพกยามาเป็นจำนวนมาก จึงเลือกใช้ยาสมุนไพรแทน ก็คงต้องอย่างนั้นค่ะ เธอหายไปประมาณสี่วันแล้ว บิดาของเธอน่าจะเป็นห่วงและส่งคนออกตามหา แต่ที่นี่ไกลเกินรัศมี ที่คนของบิดาจะตามมาเจอ ตอนนี้คิดถึงบ้านมาก อยากกลับไปหาครอบครัว ไปเพื่อให้ทุกคนเห็นว่าเธอปลอดภัยดี ทางพี่เซียและบิดาน่าจะกังวลใจมาก แต่คาดไม่ได้เลยว่าพี่ลูสจะรู้หรือยัง เพราะเขาไปทำภารกิจกับท่านชาย ฉันไม่รู้ว่าคุณเป็นมายังไง ถึงมาอยู่กลางป่าด้วยสภาพร่างกายที่บอบช้ำแบบนี้ แต่มั่นใจได้ค่ะ ว่าที่นี่ปลอดภัยแน่นอน หมออัญญายื่นยาที่ตักใส่ถ้วยมาให้ ขอบคุณมากนะคะ ถ้าไม่ได้คุณ ฉันคงนอนตายกลางป่าไปแล้ว เป็กกี้รับยามาไว้แต่ยังไม่ดื่มในทันที สีของมันไม่ชวนดื่มเลยดูแล้วผะอืดผะอม จากสีสันเดาได้ว่าน่าจะขมมาก และเธอไม่ชอบทานยาไม่ว่าจะเป็นยาประเภทใดก็ตาม ฉันเป็นหมอค่ะ เรื่องช่วยคนเป็นหน้าที่อยู่แล้ว ดื่มเถอะค่ะจะได้หายไวๆ ยิ่งหายช้าก็ยิ่งได้กลับบ้านช้า ดื่มเสร็จแล้ววางไว้เลยนะคะ เดี๋ยวฉันขอตัวไปจัดการธุระด้านนอกก่อน คุณพักผ่อนได้ตามสบาย หมอบอกแค่นั้นแล้วก็ลุกออกไปจากห้อง เพราะอยากให้หญิงสาวที่บาดเจ็บอยู่รู้สึกเป็นส่วนตัว เป็กกี้มองตามจนคุณหมอสาวหายไปจากสายตา ที่จริงเดินไม่กี่ก้าวก็ถึงประตูแล้ว ห้องนี้เหมือนจะทำจากไม้ทั้งหมดไม่เก็บเสียงใดๆทั้งสิ้น ไม่มีแม้กระทั่งหน้าต่าง แต่แสงสามารถลอดเข้ามาได้ตามรอยแยกของซี่ไม้ หญิงสาวพยายามถดตัวนั่ง แล้วสำรวจร่างกายตัวเองเท่าที่พอทำได้ เห็นรอยช้ำอยู่หลายจุด ทั้งที่แขน ขา และลำตัว ช้ำไปหมดเลย แบบนี้จะกล้าเปลือยให้พี่รู้ดูได้ยังไงเนี่ย ในเวลาแบบนี้ เธอยังมีเวลามาคิดเรื่องหื่น พอนึกถึงเขา ก็คิดถึงเขา ก่อนหน้านี้เป็กกี้คิดว่าตัวเองน่าจะตายอยู่ในป่า ชาตินี้คงไม่ได้มีโอกาสได้เจอลูวิสอีกแล้ว แต่ตอนนี้เธอรอดมาได้ และหากได้กลับไปเมื่อไหร่จะไม่รีรออีกสักวินาทีเดียว เธอรู้แล้วว่าชีวิตมันไม่แน่นอน เลยอยากทำสิ่งที่อยากทำ ไม่ว่าเขาจะเต็มใจหรือไม่ เธอก็จะให้บิดารีบจัดการเรื่องแต่งงาน ไม่อยากแต่งก็บังคับแต่งเสียเลย พอคิดถึงพี่ลูสก็อยากหายไวๆ จึงกลั้นใจดื่มยาให้หมดถ้วย มันขมจนแทบกลืนไม่ลง อยากจะพ่นออกมาให้รู้แล้วรู้รอด แต่ต้องฮึบไว้ เพราะอยากหายจากอาการช้ำใน แล้วรีบหาทางกลับบ้าน พอยาลงคอก็เริ่มรู้สึกร้อนวูบวาบ อยากได้น้ำเปล่าดื่มตาม แต่มองหาแล้วไม่มีเลย จึงพยายามหยัดตัวขึ้นเพื่อออกไปด้านนอก แต่เสียงคุยกันที่ดังลอดออกมาทำให้หญิงสาวค่อยๆเดินเข้าไปข้างประตูแล้วแนบหูฟัง มีผู้หญิงแปลกหน้าผ่านมาบ้างหรือเปล่า เป็กกี้มองลอดซี่ไม้ออกไป แต่ไม่เห็นอะไร ฟังจากเสียงน่าจะเป็นผู้ชาย เผลอๆอาจเป็นในกลุ่มโจรที่จับตัวเธอมาก็ได้ หญิงสาวใจเต้นไม่เป็นจังหวะไม่กล้าแม้แต่จะหายใจเพราะกลัวเสียงจะลอดออกไปด้านนอกให้พวกมันได้ยิน ไม่มีหรอกที่นี่มีแต่ชาวบ้านเท่านั้น เป็กกี้จำได้ว่าเป็นเสียงของหมออัญญา เอาไงดีวะพี่ ค้นไหม ฉันบอกแล้วไงว่าที่นี่ไม่มีคนนอก กลับไปกันเถอะ ไม่มีก็ไม่มีสิ ไปเว้ยพวกเรากลับ เป็กกี้รอฟังจนเสียงฝีเท้ากลุ่มใหญ่ไกลออกไปแต่ก็ยังไม่วางใจเพราะเธอไม่เห็นสถานการณ์ด้านนอก ยังคงยืนข้างประตูอย่างระแวดระวัง จนผ่านไปเกือบนาที ประตูไม้ถูกผลักเข้ามา หญิงสาวรีบขยับมายืนหลังประตูโดยที่รู้สึกปวดร้าวไปทั้งกาย คุณคะ อุ๊ย หมออัญญาร้องตกใจเมื่ออยู่ๆก็ถูกล็อกคอจากทางด้านหลัง หมอรู้จักพวกมันเหรอคะ แม้ร่างกายจะยังเจ็บแต่ก็พยายามใช้แขนล็อกคอหมออัญญาเอาไว้ด้วยแรงที่มีทั้งหมดเพราะไม่รู้ว่าใครเป็นใครเลยต้องเช็คให้ปลอดภัย ฉันเคยรักษาคนพวกนั้นค่ะไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว คุณหมอคนสวยอธิบายให้ฟัง เป็กกี้พิจารณาดูแล้วเห็นว่าหมออัญญาไม่น่าเป็นอันตราย เลยปล่อยแขนออกจากคอหล่อนเป็นหมอมีหน้าที่รักษาคนไม่ว่าใครหน้าไหนมาหาก็ต้องใช้วิชาชีพช่วยเหลือ ขนาดเธอหมอยังไม่ถามสักคำว่าชื่ออะไรเป็นใครมาจากไหนแต่ก็ช่วยชีวิตเอาไว้ ถ้างั้น ฉันขอน้ำหน่อยได้ไหมคะแล้วก็รู้สึกหิวด้วย นี่น้ำค่ะฉันกำลังจะไปเตรียมอาหารคุณนอนพักผ่อนอยู่ที่นี่ก่อนนะคะ เบกกี้รับน้ำมาแล้วรีบดื่มพอรู้สึกขมคอจากยาที่กินเข้าไปได้น้ำสะอาดตามเข้าไปแบบนี้ค่อยสดชื่นขึ้นมาหน่อย ใจจริงอยากจะตามออกไปด้านนอกด้วยแต่พอร่างกายยังไม่แข็งแรงและกลัวว่าจะมีพวกคนร้ายเข้ามาในหมู่บ้านอีก ความดื้อทำให้เธอต้องมาอยู่ในสภาพแบบนี้เลยไม่อยากรั้นคำสั่งหมอเดินกลับขึ้นไปนอนเบื่อๆบนเตียงตามเดิม หญิงสาวรู้สึกเสียใจเพราะความดื้อรั้นของเธอทำให้ต้องมาอยู่ในสภาพแบบนี้ ไม่ใช่แค่เธอที่เจ็บตัวเท่านั้นแต่ครอบครัวของเธอไม่ว่าจะเป็นบิดาลูอิสและเซอร์เกรต่างต้องพลอยลำบากไปด้วยตอนนี้พวกเขาน่าจะเป็นห่วงแทบอยู่กันไม่ติดแล้วโดยเฉพาะบิดาเลี้ยงดูเธอมาอย่างดีตามใจเธอทุกเรื่องไม่เคยขัดทำให้เบกกี้รู้สึกผิดมากที่ทำให้ท่านเป็นห่วง เซอร์เกรก็ต้องมาเดือดร้อนกับเธอไปด้วยเพราะเขาเป็นคนอนุญาตให้พาท่านหญิงออกมาเที่ยวเล่น จึงอยากคิดหาวิธีกลับออกไปให้เร็วที่สุดเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าเธอยังปลอดภัยดี คิดถึงพี่โรสจัง พี่โรสขา เบกกี้ขอโทษนะคะ ได้แต่รำพันกับตัวเอง ไม่รู้ว่าป่านนี้ลูวิสจะรู้เรื่องแล้วหรือไม่ เพราะเขาออกไปทำภารกิจกับท่านชาย แต่ลูวิสก็มีสายข่าวอยู่ทุกที่ หากว่าชายหนุ่มรู้เรื่องแล้ว จะทำให้เป็นห่วงจนเขาเสียงานหรือเปล่า ยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกไม่ดี เบกกี้ได้แต่ถอนหายใจครั้งแล้วครั้งเล่าจนนับไม่ถ้วน เธอเงยหน้าขึ้นมองรายละเอียดในห้องอีกครั้ง พบว่าแทบจะไม่มีอะไรเลย มีแค่เตียงนอนกับตู้ใส่เสื้อผ้าเก่าๆ สิ่งอำนวยความสะดวกแทบเป็นศูนย์ ดีที่ว่าในป่าอากาศเย็นชื้นตลอด ไม่เช่นนั้นเธอคงร้อนแย่ เบกกี้ชินกับชีวิตที่สะดวกสบาย และมีคนคอยทำให้ทุกอย่าง แม้กระทั่งเสื้อผ้าก็แทบไม่ต้องจัดเตรียมเอง เมื่อก้มลงมองชุดที่สวมใส่อยู่ตอนนี้ เป็นชุดที่แสนธรรมดา เนื้อผ้าแข็งกระด้าง และการตัดเย็บค่อนข้างหยาบ เป็นชุดนอนของหมออัญญาที่นำมาให้เธอใส่ เนื่องจากชุดเดิมขาดวิ่นไปหมดแล้ว เบกกี้ไม่ได้จะดูแคลน เพราะเข้าใจว่าสภาพความเป็นอยู่ของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน เธอออกจะชื่นชมด้วยซ้ำ ที่หมออัญญาปรับตัวเข้ากับสถานที่ได้ดี ดูแล้วหมอเป็นคนที่เรียบง่าย กินง่าย แล้วก็อยู่ง่าย คนแบบหมอสามารถเอาตัวรอดได้ในทุกสถานการณ์ ต่างจากเธอที่แทบทำอะไรไม่เป็น ไม่ค่อยจะได้หยิบจับ งานบ้านงานเรือนก็มีคนทำให้ตลอด หากเธอติดอยู่ในป่าแล้วไม่เจอหมออัญญามาช่วย ก็คงนอนตายเป็นผักแล้วแน่ๆ เพราะคงไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ อาหารมาแล้วค่ะ หมออัญญาเดินนำอาหารมาวางไว้ข้างเตียง เมื่อมองดูแล้วก็ต้องประหลาดใจ สิ่งที่อยู่ในจานหน้าตาไม่น่าเรียกว่าอาหารได้ มีแป้งกลมๆ ผักสารพัดอย่าง ธัญพืช แล้วก็ซอสข้นๆ เบกกี้แน่ใจว่าไม่เคยกินอะไรแบบนี้มาก่อน เออ กินได้แน่หรอคะ เธอไม่ได้จะดูแคลนอาหาร เพียงแค่ว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าแปลกตาเกินไป จนเบกกี้ไม่แน่ใจว่าสามารถกินได้จริงหรือเปล่า กินได้ปลอดภัยแน่นอนค่ะ หมู่บ้านในป่าห่างไกลไม่ค่อยมีเนื้อสัตว์ให้ทาน จะมีก็แต่พวกผัก สัตว์ป่าที่นี่ถูกล่าไปเกือบหมดแล้ว ชาวบ้านมีเลี้ยงไก่บ้างแต่ก็ไม่มาก มีอาหารสัตว์ไม่เพียงพอที่จะนำมาเลี้ยง ส่วนใหญ่ก็จะทานพืชและแป้ง หมออัญญาอธิบายสภาพความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่นี่ให้ฟัง หมอเก่งมากเลยนะคะ ที่ใช้ชีวิตในที่แบบนี้ได้ ฉันชื่นชมจากใจค่ะ ถ้าหากเธอไม่เจ็บป่วยก็คงไม่เลือกมาอยู่ที่นี่แน่นอน แต่โดยสถานการณ์ที่เลี่ยงไม่ได้เลยต้องทนไปก่อน แต่มันก็ทำให้เป็กกี้ได้เห็นชีวิตความเป็นอยู่อีกด้านที่เธอไม่เคยเห็น บางพื้นที่ที่ฉันไปกันดารกว่านี้มากค่ะ เลยต้องปรับตัวให้อยู่ได้ในทุกสถานการณ์ รัฐบาลของเอ็กซเรียมีเข้ามาช่วยเหลือเลยเหรอคะ แค่ดูจากสภาพในกระท่อมนี้ไม่ต้องออกไปดูข้างนอก ก็พอรู้ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้าน ว่าคงจะแร้นแค้นน่าดู เป็กกี้ไม่รู้จักองค์รัชทายาทไม่รู้จักคนในประเทศนี้ ยกเว้นท่านชายกับท่านหญิง ดูแลทั้งสองคนเป็นคนที่มีจิตใจดี ไม่น่าจะปล่อยผ่านเรื่องสภาพความเป็นอยู่ แม้ในพื้นที่จะอยู่ระหว่างชายแดนก็ตาม ของจากรัฐบาลมาไม่ถึงหรอกค่ะ มีกลุ่มคนบางกลุ่มที่มีอิทธิพลขัดขวางไว้ ชาวบ้านแถบชายแดนจึงไม่ได้รับอะไรเลย เป็นเรื่องการเมืองภายในประเทศใช่ไหมคะ น่าสงสารชาวบ้านนะคะ ได้รับผลกระทบ หากท่านชายซามูเอลรู้เรื่อง คงไม่ปล่อยให้เป็นแบบนี้แน่ เป็กกี้วิเคราะห์ไปตามเรื่องตามราว คาดว่าเอเซเรียคงมีปัญหาภายในจึงทำให้เกิดสงครามอย่างทุกวันนี้ คุณรู้จักท่านชายซามูเอลด้วยหรอคะ หมออัญญาขมวดคิ้วถามอย่างสงสัย ก็มีเรื่องให้ต้องรู้จักนะคะ แต่ฉันคงเล่าละเอียดให้ฟังมากกว่านี้ไม่ได้ เพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวเนื่องกับความปลอดภัย เป็กกี้จึงไม่อยากพูดถึงท่านชายมากนัก ถ้าอย่างนั้น วันพรุ่งนี้ฉันพอจะมีหนทาง พาคุณไปส่งในที่ปลอดภัยได้ คุณอยากเดินทางเลยไหมคะ หมออัญญาเสนอหนทางให้กับหญิงสาว พอดูแล้วเธอน่าจะอยากกลับบ้านมาก และการอยู่ที่นี่นานๆ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีสิคะ ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ ที่ช่วยเหลือฉันทุกอย่าง เป็กกี้ยิ้มกว้างอย่างคาดไม่ถึง รู้สึกดีใจตื่นเต้นไปหมดที่จะได้กลับบ้านเร็วๆ งั้นคุณทานข้าวและทานยา จากนั้นก็พักผ่อนนะคะ ฉันจะคอยเฝ้าข้างนอกตลอด รับรองว่าไม่มีอะไรค่ะ ขอบคุณค่ะหมอ ถ้ามีโอกาสฉันจะตอบแทนคุณนะคะ เรื่องการช่วยคนเป็นหน้าที่ของหมออยู่แล้วค่ะ อย่าคิดมากเลย งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ เป็กกี้มองจนกระทั่งหมอออกไปด้านนอก แล้วก้มลงมองอาหารในถาด ถ้าไม่กิน เธอคงหิวตายแน่ๆ เป็นไงเป็นกัน หญิงสาวจึงใช้ช้อนตักผักขึ้นมากินก่อนแล้วพบว่ามันก็ไม่ได้แย่ ซอสในถ้วยกับแป้งก็เข้ากันดี หรืออาจเป็นเพราะหิวก็ไม่ทราบได้ เธอใช้เวลาในการกินรวดเร็วมาก จากนั้นก็ทานยาตามที่หมอบอก แล้วล้มตัวลงนอน เพื่อที่ว่าวันพรุ่งนี้จะได้มีแรงเดินทางตอนนี้เรื่องเกี้ยวรักเจ้านายมาเฟีย มี audiobook จำหน่ายใน MEB Market แล้วนะคะ เป็นเวอร์ชันเต็มไม่ตัดเลิฟซีน ถ้าสนใจสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อสั่งซื้อได้เลยค่ะ แล้วอย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ